เสียดายตังอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คิดว่าคงจะเลขสวยแหละแล้วตามดวงเลยอะไรเงี้ยแต่พอมาเห็นเลขเรารู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนทันทีรวมเป็น14 14ก็ไม่ดีค่ะ4ก็คือ นั่นแหละมันไม่ดีนะคะ ดีจองใหม่เนาะไม่สวยไม่สวยจริงๆต้องจองใหม่ไม่เอาหรอก ยังไงก็ไม่เอาเด็ดขาด เลขแบบ ไม่เอาไม่เอาค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบเลยนะคะ อ่ะ แม่บุญมีทะเบียนมีอะไรก็ปัง มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ เป็นความเชื่อเนาะเป็นความเชื่อ นะคะเป็นคนที่ศึกษาเรื่องตัวเลขมาก็พอสมควรคือเรามองแวบเดียวบางครั้งเราขับรถไปข้างนอกเรามองเห็นทะเบียนคนอื่นอุ้ยอันนี้ดีนะเลขนี้นี่เลขนี้ดีอะไรดีอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบ นะคะ เป็นคนที่ชอบทะเบียนรถที่ลงท้ายด้วย8คือที่บ้านเนี่ยก็จะลงท้ายด้วย8หมดเลยไม่งั้น นะคะเปลี่ยนเถอะแม่เนาะเปลี่ยนแน่นอนค่ะ1 บวก 3เท่ากับ4นะคะ ไม่ชอบก็เปลี่ยนเลยค่ะเปลี่ยนแน่นอนค่ะ เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อทุกคนอันนี้เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ได้รับป้ายหรือยังครับยังเลย อ่ะ 9,200 นะคะ1668ดีไหมดีค่ะเธอฉันซื้อเลยนะเลขเนี้ยเธอรู้ไหม ฉันขอซื้อเลยนะ ทะเบียนรถใคร168วะเมื่อกี้อ่ะซื้อเลยนะเธอฉันซื้อเลย168นี่คือดีมาก168เธอนี่เขาประมูลกันเขายังไม่ได้เลยนะจ๊ะทะเบียนรถ168นะเธอ ออกอะไรอะบนอะออกแล้วเหรอ นั่งมอเตอร์ไซค์นั่งสั้น ซื้อเขาซื้อก็เลยนะ168อะทะเบียนรถอะ168นี่สุดยอดมากนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นบนไปพร้อมๆกัน อ่ะที่โอ้ยพิมพ์กันมาเต็มเลยนะ เป็นคนที่ถือของเรื่องของเลข8เพราะเลข8เป็นเลขแห่ง โอ อ่ะบนออกแล้ว610ตาย610ตายจ้า ไม่เข้าหรอก610นะ อ่ะไม่เป็นไรอีเหี้ยเมื่อวาน เสียดายเมื่อวานฟาด2ดูดิใช่ไหม เมื่อวานเหมือนจะฟาด2เมื่อวานเหมือนรู้สึกว่าตัวเองจะให้2นะ ใช่ไหม ออกย้อนนะรำคาญว่ะ6601 เมื่อวานเหมือนตัวเองแบบมีความรู้สึกเหมือนตัวเองให้2นะ ใช่ให้2ไปดูก่อน เมื่อวานตัวเองให้27มาออกวันนี้เลย27อ๋อ หวยแดก ฮานอยแดกแย้วค่ะเข้าเมื่อวานวันนี้หลุดอีกแล้วน่าเบื่อ อ่ะพิมพ์พร้อมเลยค่ะ ลาวพัฒนา โอ้ตอบไม่ไหวแล้วค่ะแม่หนูไม่ใช่พี่ริวจิตสัมผัสนะคะจะมาถามหนูเยอะขนาดนี้หนูก็ตอบไม่ทันหรอกค่ะแม่ โอ้ตายแล้วถามผิดคนแล้วค่ะ จะมาถามหนูถามผิดคนแล้ว ถามแล้วแต่ความเชื่อนะแล้วแต่ความเชื่อ โอ้แล้วแต่ความเชื่อ นี่เบียร์นะครับเจ๊ฟองเบียร์888นะไม่ใช่พี่ริวจิตสัมผัส
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ระหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง